เราจะบูชาพระตถาคตอย่างไร,รก็ต้องไปดูว่าพระตถาคตตรัสว่าการบูชาพระองค์คืออย่างไรก่อนที่พระองค์จะปรินิพานเนี่ยได้มีดอกไม้จากสวงสวรรค์เนี่ยล่วงโรยลงมาเพื่อบูชาพระตถาคตนะแต่พระองค์ก็บอกกับพระนลว่านี่ยังไม่ใช่การบูชาตถาคตนะอย่างสูงสุดการบูชาตถาคตอย่างสูงสุดนั้นคืออะไร จะให้เราดูพุทธวจนะที่พระองค์ตรัดออกจากปากของพระองค์นะการบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคตเป็นผู้ที่รับสักการะเคารพนับถือบูชาแล้วไม่อานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใดกระพุธธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมสักการะเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดปฏิบัติตามพระธรรมคําสอนของพระองค์นั่นเองนะนำคำสอนพระองค์มาประพฤติปฏิบัติฟังคําของศาสดาแล้วนํามาประพฤติปฏิบัติแล้วถ่ายทอดบอกสอนต่อนะและบุคคลที่หาได้ยากในโลก3พวกนะหอรันตสัมมาสามพุทธเจ้าสผู้ที่ประกาศคาตถาคตสผู้มีความกตันยูกตาเวที ดังนั้นถ้าเรามาประกาศคำตถาคตเราจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกในความเป็นสมณะสักยะปุตติยะคือบุตรของสมณะในสักยะตระกูลซึ่งเป็นชื่อที่ผู้เจ้าบอกว่าถ้าเขาถามว่าพวกเธอเป็นใครให้เธอตอบว่าเราคือสมณะสักยะปุตติยะปุตติยะคือบุตรสมณะก็คือนักบวชนักบวชเป็นบุตรของนักบวชในสักยะตระกูลนั่นเองนะซึ่งมีหน้าที่ถ่ายทอดอะไร หน้าที่ถ่ายทอดประกาศคำของตถาคตไม่ใช่ถ่ายทอดคำตนเองนะนั้น <c oughs> ดูพระสูตรนี้ตัดกวาศเสตทะว่าพวกเธอมีชาติต่างกันมีนามมีโคตต่างกันนะเมื่อถูกถามว่าพวกท่านเป็นใครพวกเธอก็ปฏิญาณว่าเราทั้งหลายเป็นสมณะสักยะอุตยะนะนั้นเราคือบุตรของสมณะในสักยะตะกูลนั่นเองนะต้องประกาศคำตถาคตทีนนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทราบมาแล้วก็ไม่ตรงกับที่ศาสดาบัญญัติเช่นว่าโยงเคยทราบว่า,าผู้เจ้าแบ่งมนุษย์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่าเนาะสี่เหล่าใช่ไหมแต่พอเราไปดูในหลักฐานปรากฏว่าผู้เจ้าแบ่งเป็นสามเหล่าแค่นั้นนะเหล่าแรกคือใต้น้ําเหล่าสองปริน,น้ําแล้วก็พ้นน้ำนะดังที่ตัดกับราชกุมมรนนะ ตัดการราชชุมานนะพระองค์เห็นเราตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขูแล้วนะ,นะเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีทุลีในดวงตาเล็กน้อยบ้างมากบ้างอินทรีแก่กล้าบ้างอ่อนบ้างเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนนองบัวอุบลบัวปทุมบัวบุญทลิศบางเหล่าเกิดแล้วในน้ําเจริญในน้ําอันน้ําประยุงไว้ยังจมอยู่ในน้ําพวกนี้จมอยู่ในน้าพวกที่สองตั้งอยู่เสมอพื้นน้ําพวกที่สาม โผล่ Pro, ขึ้นพ้นน้ําอันน้ําไม่ถูกแล้วมีชั้นใดราชกุมารเราได้เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นต่างๆกันชั้นนั้นนี้คือคําพระตถาคตโดยอาตมาสมณะสักยะปุตยะผู้หนึ่งทรงจํามาเพื่อประกาศให้โยมได้ทราบเสมือนหนึ่งว่าโยมได้ฟังต่อหน้าพระพรักรพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงอันไหนที่อาตมาทรงจําผิดพลาดคาดเคลื่อนก็เ,เลยจังขึ้นจอโปรเจคเตอร์ให้นะเพื่อให้เราได้ทราบพระสูตรเต็มทั้งหมดว่าพระองค์ตรัสอย่างนี้นะ พระองค์บอกถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตายไม่มีความจําเป็นที่อรันตาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกนะและทาวินัยนี้ก็ไม่จําเป็นที่จะต้องรุ่งเรืองไปในโลกดังนั้นให้เราทราบว่าพระตราคตเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาความตายทํายังไงจะไม่ตายทุกคนกําลังเดินไปสู่ความตายพรมก็ตายเทวดาก็ตายมนุษย์ตายสัตว์เดรัจฉานตายสันนรกตายตายหมด ดังนั้นวิธีจะเข้าถึงความไม่ตายคือต้องรู้อริยสัจสี่อริยสัจสี่จึงเป็นเรื่องจําเป็นเร่งด่วนที่สุดอันดับแรกของชีวิตที่เกิดมายิ่งกว่าไฟไหม้ผมบนศีศรษะพระองค์ถามสาวกว่าถ้าไฟไหม้ผมบนศีศรษะเธอจะทําอะไรก่อนสาวกบอกว่าดับไฟก่อนครูเจ้าบอกอย่าเพิ่งดับมารู้อริยสัจสี่ก่อนเพราะเธอจะไม่ไปสูวรายและสามารถเข้าถึงความไม่ตายได้นะนั้น ก็จะมีพุทธวจนะการเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดถ้าไฟลุกโคร,รงอยู่ที่เสื้อผ้าก็ดีสีสาก็ดีนะจะทําอะไรนะวินยูชนจะไม่ใส่ใจจะไม่เอาใจใส่กับเสื้อผ้านะเลื่อนขึ้นไปเป็นอ่านะกับเสื้อผ้าหรือสีสันท,ที่ไฟกําลังลุกโคลงอยู่แต่จะรู้สึกว่าสิ่งที่ควรกระทําโดยยิ่งก็คือชันทะวายามะอุสาอุโสรหีอปฏติวานีสติสัมปชัญญะเพื่อรู้เฉพาะตามเป็นจริงซึ่งอริยสัจท,ทั้งสี่ที่ตนยังไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่ต้องรู้มากที่สุดในชีวิตคืออริสัตสสีองค์ความรู้ในโลกมีมากมายนะรู้ไปแล้วยังแก้แก่เจ็บตายไม่ได้แต่อริสัตสสีวันนี้เราจะมารู้กันว่าเป็นยังไงนะทั้งหมดนี้รวมอยู่ที่อนาปานาสติแค่รู้ลมหายใจเข้าออกสามารถแก้ปัญหาความแก่เจ็บตายได้พู้เจ้าอธิบายเรื่องการรู้ลมหายใจเข้าออก นะแค่รู้ลมหายใจเข้าออกนั้นทําให้สติปัฏฐาน4ี่บริบูรณ์ทาให้โพชฌงเจ็บริบูรณ์ทาให้วิชาวิมุติบริบูรณนะ์นั้นอานาปนสติอย่างเดียวมักมีองแปดเนี่ยครบขึ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ในตัวของมันเองเสร็จเรียบร้อยนะนั้นเราจึงพยายามที่จะเผยแผ่พุทธวจนะอีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะทราบคือเรื่องการแก้กรรมเรื่องการแก้กรรมก็มีการแก้กันมาก ดังนั้นวันนี้เราจะได้มารู้ความจริงจะได้ดําเนินชีวิตอย่างถูกต้องต้องการหมดกรรมหมดได้จริงนะนั้นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องมรรคแปดนะหรือศีลสมาธิปัญญานั่นเองนั่นคือไม่มีใครช่วยเหลือแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองประพฤติกายวาจาจิตตามผลทางมรรคมีองค์แปดเท่านั้นนะไม่มีวิธีอื่นนี่ก็เป็นหลักใหญ่อันหนึ่งที่อยากให้สรุปให้พวกเราได้ทราบไว้ ดังนั้นพุทธวจนะจึงไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือง่ายแต่เป็นเรื่องสัจจความจริงเป็นความจริงที่เราจะต้องรู้เพื่อเข้าถึงผลแห่งความจริงตรงนั้นให้ได้นะดังนั้นบางคนบอกโอ้คำพูะเจ้าสูงเกินไกลเกินยากเป็นทฤษฎีปฏิบัติไม่ได้ไม่ใช่คำพูะเจ้าคือสัจจความจริงและเป็นความจริงที่เป็นอากาลิโกด้วยไม่ถูกจํากัดด้วยการเวลานะเช่นถ้าโยมจะไปพูดกับต่างศาสนาโยมจะพูดเรื่องอะไรโยมต้องเอาปฏิจจสุบาทไปพูด นะเช่นว่าพวกเราเคยเดินห้างกันทุกคนลามั้งนะเคยซื้อเสื้อผ้าเวลาซื้อเสื้อผ้าทําไมโยมอยากได้เสื้อตัวนี้ไม่อยากได้เสื้อตัวนี้ใช่ไหมอะไรเป็นเหตุปัจจัยนะนั่นแสดงว่าถ้าโยมสังเกตตัวเองเราชอบตัวนี้มากกว่าตัวนี้นั่นคือความชอบต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาเสื้อมีต้องเยอะไม่อยากได้แต่อยากได้ตัวนี้เพราะเราชอบตัวนี้มากกว่า จะเป็นเพราะสีแบบยี่ห้อราคามันเหมาะสมอะไรก็ตามเราชอบตกลงใจชอบต้องมาก่อนอยากทิงตามมาและก่อนชอบเกิดอะไรเกิดลองถามตัวเองย้อนไปนะนั่นคือภาษาทางตาโยมต้องมีตาไปเห็นเสื้อนะมีเสื้อมาให้ตาเห็นสัมผัสทางตาต้องเกิดก่อนเวทนาจะตามมาตัณหาจะตามมาตรงกรรับปติจจสมบาทที่พระองค์เคยตัดไว้เมื่อ2000กว่าปีที่แล้วคือตัวนี้นะ ผัสสะแล้วจะเกิดเวทนาเกิดเวทนาแล้วจะเกิดตัณหาตัณหาแล้วจะเกิดอุปาทานความยึดจ่ายเงินซื้อกลายเป็นเสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้างเดี๋ยวนี้เป็นเสื้อเราละอุปาทานยินละเสื้อห้างหายโยมไม่ทุกเสื้อเราหายเราทุกอย่างนี้ความทุกเกิดขึ้นละเห็นไหมอันนี้จะไม่มีใครปฏิเสธได้เพราะไม่ว่าจะเป็นลัทธิความเชื่อใดก็ตามล้วนมีตาหูจมูกลิ้นกายใจยเหมือนกันมีภาัษาเหมือนกันภาัษาประกอบด้วยอะไรสลายยตนะแปลว่าอะไร อายตนะภายในและภายนอกอย่างละหกนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโอสถาธรรมลมจะเป็นลัที่ความเชื่อใดล้วนมีลูกตามีหูจมูกปากทั้งสิ้นเป็นมนุษย์ไหมถ้าเป็นมนุษย์กระบวนการการทํางานของจิตกับรูปนามจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเหมือนกันทั่วโลกเห็นนะเป็นธรรมะที่ไม่มีสมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆคัดง้างหรือติดเตียมได้เลยและพระองค์บอกปฏิจจสุบาทนี้พระองค์รู้คนเดียวในโลก โยมจึงไม่สามารถหาหลักฐานใดในโลกที่พูดเรื่องปฏิจจสุบัตินอกจากพุทธศาสนานะและในคำพีโบราณต่างๆที่อัฟกานิสถานหรือที่ไหนก็ตามนะจะมีการพูดเรื่องปฏิจจสุบัติมาสองพันกว่าปีแล้วในประเทศไทยก็มีคุณเจอที่ลบบุรีกับเพชบุร์ในก้อนศิลานะเป็นอักษรปรลวาภาษาบาลนะีเพราะนั้น <c oughs> สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ทำให้เราเข้าถึงความไม่ตายได้